จ้า ตอนนี้ไม่กินข้าวบ้านหมู่เด้อจ้า
อัน อันยังก็อันบ้าน
เฮ็ดหยังกินน้อเนาะอันนี้หัวหน้าพาไปเก็บเห็ดเด้อจ้า
หัวหน้าแกง
หัวหน้าแก๊ง
เออ พี่สาวพาไปเก็บเห็ด
หัวหน้าแกง
ป้าดนี่กินเป็นหยังแน่เนาะอันนี้เป็นหยังนี่ซุป
สุบะเขียบะเขียบะเขียแขกดอกมันละเป็นหยาบหยาบ
ซุปบักเขียแขกมันบ่คือบักเขียไทยว่าซั่นว่า
เออบ่คือบ่คือ
ลูกชิ้นปะนะว่า
เขียแขกเฮาต้มไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเฮาบ่ได้สุกจักอย่างเฮาค่าไปรอ
ไปหาเลาะอยู่แม่นบ่ชีวิตมาดามนี่ล่ะชีวิตมาดามอยู่อั่น
หารอ หารอเด้อ
มาดาม
โอ้
อยู่เมืองนอก
ยอ
สวีเดน
คือ
ย่าว่ามาดามตัว
อืม
จักมาดามแบบได้
มาดามแบบใดเอาบ่ตำอีหลีนบ่บักหุ่งนี่
บ่บ่อันเก่านี่ก็กินมันเบิดตัวสิเนาะพี่ดานี่น้ำขวดน้ำในตู้เย็น
แหดข้อ
นี่น้ำอะ
แหดข้อแต่อยู่ทั้งรถล่ะ
อืม
เออ นี่น้ำเย็นรับเลิกหกโมง
อืมยื้อเอาเด้อสภา
จ้ะเห็นแต่หัว
อยู่จากมันไปนั่นสิ
อยู่แบงก็บินซะเนาะ
แม่นบอก
เป็นตัวแต่ขาตั้งกล้องอยู่บ้านพุ่นน่ะ
นอกจากว่าจะตั้งเนี่ยบ่
เออแม่นเฮาอั่นเฮาอิหยังวะเฮาคิดว่าเวลาไปเก็บเห็ดคือสิม่วนซั่นเดะเฮาว่า
ตั้งตรง ตัวสิไปหาหมองตั้งกล้องเลย
พี่ดาว่าให้มึงไป
ว่าย่างไปฮอดโคกไหน
พี่ดาว่ามึงกล้าตั้งกล้องอยู่นั่นหมู่สิเก็บเบิดเฮ็ดเบิดอันนั้นมันก็บ่ได้มุมกล้องมันก็บ่อันนั้นเนาะ
เฮามีอันนั่นเนาะ
ตัดถึงรถ
หาตั้งกล้องเขาไม่อยู่สองอันพุ่นน่ะเขาลงทุนขนาดได้เลย
บ่
อีหนึ่งบ่มาก็เว้าเพิ่นผู้หนึ่งผู้หนึ่งบ่มาก็เว้าเพิ่นผู้หนึ่ง
อย่าว่าอิหยังอัน
อืม
ว่าจะกินเขาวจะอันป่านวงไผ่ล่ะ
อืมอืม
อีหนึ่งได้ปั๊บเบาเปิ้นปั๊บอีหนึ่งได้เงินนะอีหนึ่งได้เงินวงการพนัน
เออ อืม มันต่างกันนั่น
แนวกินเขาหลายหลายเขาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนั่นแหม
อยู่ไสอยู่บ่
ก็บ้วงมองหมู่เฮาไปนี่ล่ะ
อืม อืมอืม
ตงได้มื้อละเป็นหมื่นแหม
อืม
ว่าก็สมควรที่สิเฮ็ดให้กินแล้ววะตรงมือละหมื่น
อืมอืม อืม
บัดนี้ผู้ที่เสียนั่นไปอยู่ตองเบิด
แบบ เสียแหน่ผู้ใดแหน่บัดนี้ผู้เขาได้เขาก็เที่ยวออกเที่ยวเข้าเนาะเขาก็ไปเฮ็ดงานแหน่เลิกงานเขาก็มาจั่งซี้นะ
อืม
เราบ่รู้จักจักคนเดะคืออั่นตัวไทย
อันซุ่มไปเฮ็ดงานนี่อันซุ่มไปเฮ็ดงาน
บ่รู้จักดอก
ซึ่งเขาเจ้ามันอยู่โดดแล้วแม่นบ่
นี่ สงสัยตาเพิ่นงานเฮ็ดงานคือสิเหลียวแต่เห็นแต่แจ็คแหม่มคิงเนาะ
หนูนานี่เด้ หนูนะ
ลูกชิ้นตัวเฮ็ดเอาแม่นบ่นี่
แม่นลูกชิ้นหมู ไอ้นั่นสั่งสองโลกับอีกคนหนึ่งสั่งสามโลบ่มาเอาจักยาเฮามากินก่อนจังว่าสิเฮ็ดให้ใหม่
อืม
ลูกชิ้นแซ่บเลย
แซ่บแซ่บจนตัวมันบ่แซ่บนะเอ้ามีลูกชิ้นเนื้ออยู่นั่นสามโลมันนานมาเอาแท้บุเนี่ย
เอาโอเค
อืมอันบัดนี้ว่าลูกชิ้นหมูมือน้องกายมานั่นเขาสั่งสองโลแบบเนี้ยเอาของเขามาเฮ็ดให้อันน้องกายกินก็เลยยานมันบ่พอซั่นเด้
บ่
เอาเพราะว่ามันหลานตัวมาอยู่เทื่อหนึ่งแม่นบ่
มาอาทิตย์หนึ่งพุ่นเอาบางอาทิตย์เมื่อกี้เนี่ยสปอร์ตรูปนะ
โอ
อืมมาอยู่นำเฮา
้
ตั้งอาทิตย์หนึ่ง พี่ดา
โอ้ก็ย้อนเห็นรูปว่ามันนั่นแชตกันลอยเพิ่น
บ่มาอยู่อาทิตย์หนึ่งพาไปอัน พวกร้านไอ้นิดอีหยังที่กับปิดเติมนะไป เขามีกิจกรรมแทบซุมื้อไปว่ายน้ำไปเล่นอีหยังไปอีหยัง
อืม แม่น
อยู่ไส
โอ้ยว่าเมื่อกี้เนี่ย อาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย
โรงแรมเต็มเขาไปเล่นสกี
เออ ไอ้อีหยัง
โรงแรมเหรอโรงแรมพี่ๆไปเฮ็ดเนาะจากการเด็กเนาะ
อืม เต็มมีแต่เด็กน้อยครอบครัวเต็มไปเบิด
อันอีหยังอัน ของเล่นแม่พี่ดาของเล่นอีหยัง
อืม
อืม
เขาเรียกว่าโดมโดมอีหยังบ่หนูก็รู้
อืม
บัตรเขาตั้งสองร้อยไอ้นิดพาไปเมื่อรุ่นมากก็ไปว่ายน้ำไปเล่นบ้านหมู่ไปอีหยังเขาบัว
อืม
หนูไปน้ำเขาสองมื้อมันกลับบางวันอาทิตย์จ้า
อืม
น้ำจิ้มลูกชิ้นน่ะแซ่บเด้อล่ะอืม
น้ำบักขาม
ตัวเฮ็ดเอาแม่นบ่
อืม
แบบแบบโบราณเนาะเนาะ
อืมมันก็เบิ่ง YouTube น่ะ
อืม
น้ำบักขามน้ำตาล
อยากอยากเบิ่งหยังอยากเห็นหยังก็เบิ่ง YouTube เอา
อืมบ่ได้ยาก
อืมตำบักหุ่งก็แซ่บเด้อ
ได้ไหมแล้วใส่สีชมพูใส่ถั่วตำใส่สีชมพูลงไป
ได้ไหมเด้อ
อยู่ขอนแก่นพู้นล่ะ
อือฮึ
แล้วก็ทอดบักพริก
กินของเรากินของเราแต่น้อย
เอ
ทอดบักพริกใส่
อตั้งแต่แต่สมัยกี้หมู่เราไปเบิ่งหนังว่าจิเนาะ
ๆอืมใส่น้ำข้นๆจั่งซี้หรอ
อืม น้ำดำๆเนาะจิเนาะเขาจะใส่น้ำซีอิ๊วเนาะ
ไอ้เอามาจำจำเขาเนาะ
อืมน้ำเขาแกงเส้นมื้อนั้นกินกับข้าวเด้จ้อย
มีเจ้าเดียวที่อยู่บ้านพี่น่ะเลาเฮ็ดน้ำสีชมพู
อืม
มันก็มาดัง มาดังอีกตอนอันที่ว่าอีหยังอีนักร้องล่ะลูกชิ้นยืนกินยืนกิน
อืม
อีหยังก่อนล่ะ
ลิซ่าลิแซ่
ลิซ่าอืมเขาก็ว่ามันแซ่บแต่ผัดได้อยู่ได้แซ่บเนาะ
ซุมอันกลุ่มพวกไอ้ติ๋ว
อืมเอาเตียวไปเฮ็ดงานบ่เนี่ย
ไป
ซุมหุ้นเขา
ไปยังแบบเมื่อวานเมื่อวานเขาเขาตัวเขาว่ามากินซุปเปอร์เกียเด้อเมื่อวานนี่
อืม
โอเคโอเคเลิกงานเขาว่านี่เขารีไปเล่นไปตั้งแต่บ่ายสองซุมพวกหนูนากับพี่นิดมาครับ <laughs> ต้มบักเกียไป หนูอยากเลยงานบายบายฝวงมาบ้างรับเฮาไปเลยว่าเพราะฉะนั้นพอดีพยายามเฮากันไปดู
อืมอืม
ก็เลยไป
แล้วมาเมื่อใดบ่ยังกัน
เลาไป
วันอาทิตย์
เลาไปเฮ็ดหยัง เลาไปยามแม่ซื่อซื่อนั่นติ รึจั่งใด
เราไปยามแม่แล้วเราก็ไปเฮ็ดบัตรบริษัทเราเพราะว่ามันบัตรเราหมดอายุพอดี
อืม
กินมันหมดเจ้าจุบักเกีย
โอ้ยจังมันสิไปเบิดหลายปานนี้
เอ้ยอย่า พวกเปิดก็ห่อไปนำ
หือ
กินโอ้ขาบหนึงพุ่นเด้อปานนี้บ่กาแฟ
กิน กินได้เที่ยเดียว
กาแฟบ่อยากเข้าเลย
อืม แต่นี่ก็ผู้น้อยบ่ยังเหรอมันจะรถไปหาหยังอีกโอ้
จ้ะว่าอยากกินที่มันเฮาว่า